สกุลอภัยวงศ์อะไรบ้างคือผมดูแล้วฝ่ายตรงข้าม กับคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยจะเล่นเรื่องส่วนตัวเป็นหลัก นะจะสกัด นะไอคนนี้หนีทหาร เพราะว่าไอคนนี้กำลังตรวจสอบทหารอยู่คือกลายเป็นว่า ใครมาตรวจสอบรัฐบาลพรรคก้าวไกลก็จะโดนกองเชียร์ของฝ่ายรัฐบาล ไปตรวจสอบในเรื่องส่วนตัวเช่นเตะเมียตีเมีย นะเตะเมียตีเมียหนีทหาร ปลอมสด43แล้วก็อะไรโกหกว่าเป็นหลาน ควงอภัยวงศ์ก็จะไปเล่นเรื่องส่วนตัวนะครับ <laughs> คือผมดูแล้วเนี่ย การตรวจสอบ เรื่องส่วนตัวของสสเนี่ยผมถ้าถามผมส่วนตัวนะ ประเทศชาติไม่ค่อยได้ประโยชน์ พรรคก้าวไกลเนี่ยก็เป็นฝ่ายค้านเขาก็มีหน้าที่คอยตรวจสอบเนี่ยทหารเนี่ยจะเอาพวกกิจการธุรกิจของทหารเนี่ยกลับมาเป็น นะของประชาชนไม่ว่าสนามกอล์ฟโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ย นะแล้วก็ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่อง กระทรวงกลาโหมกองทัพต่างๆเนี่ยมีทรัพยากรอะไรบ้างเอามาใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชน พอพรรคก้าวไกลไปตรวจสอบ ฝ่ายรัฐบาลกองเชียร์ ก็มาตรวจสอบสสก้าวไกลหนีทหาร ไม่ได้ไปเกณฑ์ทหาร ถูกศาลมีคำพิพากษาบ้างอะไรบ้างคือไปเล่นกันเรื่องส่วนตัว ส่วนตัวผมว่าการตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเรามาตรวจสอบฝ่ายค้านแล้วมันจะได้อะไรอ่ะ ฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องการบริหารชาติบ้านเมือง แต่กองเชียร์รัฐบาลกลับมาตรวจสอบฝ่ายค้านว่า นะเช่นมีเมียหลายคน นะครับ นะโกหกเรื่องส่วนตัว นะ หนีทหารผมว่ามันไม่ค่อยได้ประโยชน์นะครับพี่น้องคิดว่ายังไงมันไม่ได้ประโยชน์ นะครับนี่สังคมมันจะกลายเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็ยังมีสื่อมวลชน ที่นะเป็นกองเชียร์รัฐบาลก็คอยด่าพิธาด่าพรรคก้าวไกลด่าสสก้าวไกลเป็นหลักเลย เป็นช่องสถานีโทรทัศน์บ้างอะไรบ้างมีหน้าที่ ด่าฝ่ายค้านอย่างเดียว นะคนหลายคนก็บอกว่าช่องเหล่านี้ไปรับเงินรับทองมาจากรัฐบาลหรือเปล่าเพราะว่าสื่อมวลชนในโดยทั่วไปเนี่ยมันต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ไม่ใช่มานั่งด่ารัฐบาลไม่ใช่มานั่งด่าฝ่ายค้านเดี๋ยวนี้มันมีการตั้งช่องตั้งเพจขึ้นมาเพื่อ ด่าฝ่ายค้านอย่างเดียว แล้วก็ชื่นชมการทำงานของรัฐบาลนะครับ ทำงานยิ่งกว่าช่อง9ทำงานยิ่งกว่าช่อง11ช่อง11ก็มีหน้าที่เชียร์รัฐบาลอันนั้นเราไม่ว่าเป็นของรัฐบาลแต่เดี๋ยวนี้มันมี ทีวีมี Facebook มี YouTube มี TikTok ที่เป็นของนักข่าวสื่อมวลชนมีหน้าที่ด่าฝ่ายค้านอย่างเดียวผมไม่รู้ประเทศชาติจะได้ประโยชน์อะไร นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า เราต้องรู้ทันสื่อ นะการติดตามข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องรู้ทันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้กันมาติดตามรายการของพี่เดเนี่ยให้ความรู้กันทุกวันอันนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิตอล เรื่องต่อมาเป็นเรื่องของตำรวจผู้หญิงร้อยตำรวจโทหรือร้อยหรือพันตำรวจตรีอะไรเนี่ย เขาไปยืนตะโกน นะครับ ไปยืนตะโกนขณะที่น้องชายเขาเนี่ยกำลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพ นะ น้องชายก็ชื่อนายอาร์มเนี่ยไปยิงคนตาย ไปยิงหลานกำนันตายรู้สึกจะที่เพชรบุรี ตำรวจเขาพามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพปรากฏ พี่สาวของผู้ต้องหาซึ่งเป็นร้อยตำรวจโทหญิงสังกัดโรงเรียนนายร้อยก็ไปยืนตะโกน นะครับบอกอาร์มฟังพี่ ยืนอยู่เฉยๆไม่ต้องชี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น บอกเขาไปเลย นะว่าขอให้การชั้นศาลขอให้การชั้นศาลอยู่เฉยๆ นะไม่ต้องทำแผน นะก็ปรากฏว่ามีคลิปมีอะไรต่างๆออกมาทั่วคนก็ไปด่าร้อยตำรวจโทหญิงคนนี้กันเต็มบ้านเต็มเมือง ผมอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่อง นะการทำแผนและเกี่ยวกับเรื่องบุคคลที่ผู้ต้องหาไว้วางใจ นะครับและเกี่ยวกับเรื่อง ญาติพี่น้องผู้ต้องหา มีสิทธิ์ ที่จะช่วยเหลือ ญาติพี่น้องได้หรือไม่อย่างไรจะมาให้ความรู้นะครับเข้ามาและกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมอยากจะให้ความรู้แบบนี้ครับพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะเกี่ยวกับเรื่องทำแผน พี่เดจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ ในกฎหมายไม่มีกำหนดว่าตำรวจต้องเอาตัวผู้ต้องหาไปทำแผน นะแต่ตำรวจประเทศไทย ก็ชอบเอาไปทำแผน ผมก็ไม่รู้จะไปทำเพื่ออะไรนะ ก็ฝากไปยังพนักงานสอบสวนนะครับไม่มีกฎหมายบอกนะครับต้องเอาผู้ต้องหาไปทำแผน นะครับ นะไม่มีครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ตำรวจทำเอง ไม่มีกฎหมายแล้วครับ ว่าต้องไปทำแผน แต่ว่าตำรวจประเทศไทยเนี่ยเขาชอบทำแผน นะ อันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะทำแผนเนี่ยใครเป็นผู้ต้องหา นะครับไม่จำเป็นต้องทำแผนนะครับ นะถ้าเราไม่สมัครใจเขาจะพาเราไปทำแผนไม่ได้ยกเว้นเราสมัครใจ นะครับอันนี้คือ เรื่องแรก อันที่สองผมจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับทำแผนคืออะไร ทำแผนคือ ไปจำลองเหตุการณ์ว่า คุณไปฆ่าเขาตายอย่างไรกระทำความผิดอย่างไร นะช่วยทำท่าทำทางให้ดูหน่อยเช่น ขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงนี้แล้วขับมอเตอร์ไซค์ชนเขาพอเขาล้มคุณก็ไปเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์มาหลังจากนั้นคุณก็ไปขับรถตามหาเขาว่าเขาอยู่ไหนพอเจอผู้ตายแล้วคุณก็ใช้ปืนยิงเขาจนถึงแก่ความตายบริเวณไหนใช้ปืนอะไรไหนทำท่าให้ดูสิ แล้วพบศพคนตายตรงไหน แล้วก็หลังจากนั้น คุณหลบหนีไปทางไหน นี่แหละครับเรียกว่าการทำแผนคือการจำลองเหตุการณ์เกี่ยวกับพฤติการในการกระทำความผิด ตั้งแต่ก่อนขณะและหลังกระทำความผิดเรียกว่าทำแผน ข้อ3การทำแผนมีประโยชน์ต่อการพิจารณาคดีของศาลอย่างไร มีครับ ทำให้ศาลสามารถเห็นภาพจำลองของเหตุการณ์และพิจารณาพิพากษาคดีได้ง่ายขึ้น เป็นประโยชน์กับศาลในการพิจารณาพิพากษาคดีจะได้เห็นภาพเพราะว่าผู้พิพากษาไม่ได้ เดินเผชิญสื่อไปยังที่เกิดเหตุ การทำแผนจึงมีประโยชน์ในการพิจารณาคดีจะได้เข้าใจว่าอ๋อจำเลยไปเจอผู้ตายตรงนี้ขับมอเตอร์ไซค์ชนล้ม หลังจากนั้นขับรถไล่ตามไปเอาปืนมายิงเขาตาย ยิงเขาตายเสร็จแล้วยิงซ้ำอะไรสมมุตินะ ทำให้เห็นการพฤติการในการกระทำความผิดหรือเหตุการณ์ได้ง่าย นะครับแค่นั้นเองนะครับดังนั้นใครที่เป็นผู้ต้องหาจะทำแผนหรือไม่ทำแผนก็ได้ นะถ้ารับสารภาพถ้าเต็มใจก็ไปทำนะเพราะการทำแผนอันตรายบางทีมันอาจจะโดนลุมสกรรมก็ได้โดนลุมประชาทัณฑ์ก็ได้มันมีหลายอย่าง นะครับอันนี้คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำแผน เรื่องต่อมา ญาติพี่น้องของผู้ต้องหาบุคคลซึ่งผู้ต้องหาไว้วางใจสามารถจะให้คำแนะนำช่วยเหลือผู้ต้องหาได้ไหมเช่นกรณีร้อยตำรวจโทหญิง ที่ตะโกนบอกว่าอามเชื่อพี่ ยืนอยู่เฉยๆไม่ต้องชี้อะไรทั้งนั้น บอกตำรวจไปเลยขอให้การชั้นศาลทำได้ไหมครับ นะน้องชายเราโดนจับคดีฆ่าคนตายเราตะโกนบอกว่าไม่ต้องทำแผนไม่ต้องชี้ ขอให้การชั้นศาลทำได้ไหมครับ ทำได้ครับ ไม่มีความผิดตามกฎหมายเลยนะครับร้อยตำรวจโทหญิงเนี่ย ทำได้ครับตะโกนบอกน้องชายเลย ทำได้ครับ เพราะเป็นบุคคลซึ่งผู้ต้องหาไว้วางใจก็สามารถที่จะตะโกนบอกว่าไม่ต้องทำแผนอยู่เฉยๆไม่ต้องชี้ บอกตำรวจขอให้การชั้นศาลก็คือตอนนี้ไม่ต้องให้การเพราะคำให้การมันจะ เป็นพยานหลักฐานไปมัดตัวในชั้นศาล ถ้าเราจะสู้คดีเราจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา พี่สาวจะตะโกนยังไงก็ได้ทำได้โดยชอบด้วยกฎหมาย นะครับ เพราะฉะนั้นเราติดตามสื่อเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับ บางทีเราติดตามบอกเฮ้ยตำรวจทำแบบนี้ต้องติดคุกนี่ไม่ใช่ครับเขาเป็นพี่สาวของผู้ต้องหา เขามีสิทธิ์ที่จะตะโกน นะครับ เพื่อ บอกผู้ต้องหาว่าไม่ต้องชี้ ไม่ต้องทำแผนไม่ต้องอะไรต่างๆไปให้การในชั้นศาลก็ได้อาร์มคือผู้ต้องหาเพราะในการกระทำของร้อยตำรวจโทหญิงทำได้ครับ แต่ที่โดนด่าก็เพราะ พี่สาวผู้ต้องหาดันเป็นตำรวจ นะครับและผู้ต้องหาดันกระทำความผิด คนก็เลยประณามว่าเอ้าตำรวจจับคนร้ายมา พี่สาวผู้ต้องหาเป็นตำรวจกลับมา ห้ามมิให้ทำแผน แบบนี้จะผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรถ้าถามผมผมว่าไม่ผิดหรอกนะทำได้โดยชอบด้วยกฎหมาย นะเพราะพี่สาวก็ต้องรักน้องชายมันเรื่องแปลกๆนะเราเป็นพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกัน นะไม่ว่าจะผิดจะถูกอะไรต่างๆก็ว่ากันไปอ่ะตอนนี้ศาลยังไม่ตัดสินก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ดังนั้น การตะโกนของร้อยตำรวจโทหญิงจึงทำได้โดยชอบด้วยกฎหมายไม่มีความผิดอะไรเลย นะ เยอะแยะมากมายครับ เวลาไปโรงพักพ่อแม่ นะไปเยี่ยมลูกลูกโดนจับ นะก็บอกเลย นะลูกชายไม่ต้องพูดเงียบๆไว้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่ต้องให้สัมภาษณ์เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับ ประเด็นคำถามต่อมาว่า นะคำถามต่อมาว่า มันเหมาะสมหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องไปดูว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าเขามีประกอบอาชีพรับราชการตำรวจและไปยืนตะโกนอยู่ในที่เกิดเหตุ มีตำรวจเยอะแยะมากมายมีผู้การจังหวัดมีอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องไปต้องไปสอบสวนดู นะครับว่าเหมาะสมหรือไม่อันนี้ผมคงไม่ตอบ พี่น้องประชาชนก็ตัดสินกันเอาเองอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะเรื่องวินัยเนี่ยว่ากันไปแต่